นายอัษฎางค์ยมนาคนักวิชาการอิสระโพสต์ข้อความระบุว่าพฤติกรรมของคณะกรรมาธิการการทหารที่อาจเข้าข่ายละเมิดกฎหมายและจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากการติดตามตรวจสอบพฤติการของคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรพบว่ามีการกระทำที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งและอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายและละเมิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงในหลายประเด็นดังนี้ ขัดต่อรัฐธรรมนูญมีการดำเนินการประชุมโดยไม่ชอบเช่นมอบหมายให้ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการทำหน้าที่สอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งตามรัฐธรรมนูญกำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการโดยตรงเท่านั้น ผิดข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรประธานคณะกรรมาธิการทำหน้าที่ชี้นำและสรุปผลการประชุมเองโดยไม่ได้มาจากการอภิปรายหรือพิจารณาจากกรรมาธิการทั้งคณะ สมาชิกที่เข้าร่วมประชุมเกือบทั้งหมดมาจากพรรคการเมืองเดียวกันขาดความเป็นกลางทางการเมือง ใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตก้าวก่ายอำนาจตุลาการโดยตัดสินชี้ขาดด้วยตนเองว่าการดำเนินคดีเป็นการฟ้องเท็จและเสนอเรื่องต่อปปช.ทั้งที่หน้าที่ดังกล่าวอยู่ในอำนาจของศาลไม่ใช่คณะกรรมาธิการข้อสังเกตสำคัญพฤติการเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการผิดขั้นตอนธรรมดาแต่สะท้อนให้เห็นถึงการบิดเบือนบทบาทหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและอาจเข้าข่ายละเมิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งบ่อนทำลายหลักนิติธรรมและลดทอนความน่าเชื่อถือของสภาผู้แทนราษฎรในสายตาประชาชน ประเด็นนี้ประชาชนควรจับตาอย่างใกล้ชิดเพื่อปกป้องหลักการประชาธิปไตยและให้การใช้อำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติดำเนินไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส